โรงเรียนของเราเนี่ย ได้รับจดหมายรับเชิญให้ส่งตัวแทนนักเรียน เข้าร่วมการแข่งขันเครื่องบินกระดาษพับระดับภูมิภาค
เขามีแข่งอะไรแบบนี้ด้วยเหรอครับครู
มีสิ เพราะว่าถ้าเกิดเราฟลุกชนะขึ้นมาเนี่ย เราจะได้เป็นตัวแทนของภาคเหนือ ไปแข่งที่กรุงเทพเลยนะ
ทำไมมึงจริงจังนักวะอยากไปกรุงเทพบ้างเหรอ ก็ควรจะไม่ไปเรียนต่อแบบบุมไง
และผู้ชนะเลิศการแข่งขันเครื่องบินกระดาษพับ เด็กชายหม่องทองดีจากโรงเรียนบ้านห้วยทรายครับ
ไปแข่งที่ญี่ปุ่นเลยเหรอคะ
เด็กไร้สัญชาติเหรอ
แม่ ทำยังไงถึงเราจะเป็นคนไทยเหรอแม่
อยู่อย่างอี้มันก็สบายดีอยู่แล้วหรอ จะไปแค่ได้มานี่อย่างกับบัตรเบิร์ดนั่นน่ะ
ถ้ามันยุ่งยากอย่างอั้นก็บ่ต้องไปแล้วมอง
มอง ทำไมถึงไม่เขียนอะไรมาเลย
ก็ผมไม่มีความฝันนะครับ บ๊ายบาย
แล้วเงินมีไหน
เอาเงินไปเล่นเกมหมดแล้วครับ
ฮะ ตึงบอกเพื่อคิงแล้วบัดใจจ๋ามาบอกเพื่อไปเล่นเกม
พี่หมองเจ็บไหมคะ ไม่เป็นไรหรอก
พ่อจะเอาหลักฐานการเกิดกลับมาให้ได้
ที่มากรุงเทพนี่แสดงว่าต้องมีข่าวดีแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
น่าจะอย่างนั้นนะคะ
มันไม่มีการเปิดระเบียบไว้ให้นะครับ กฎหมายก็คือกฎหมาย
สรุปเด็กชายหม่องทองดีไม่ได้ไปแข่งที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะท่าน
ไม่มีปัญหาอะไรนะ โดยให้ไปในฐานะทูตทางวัฒนธรรมด้านการศึกษา
มีใครจะปาเพิ่มอีกไหม